ของสุดพิเศษ นี่ แน่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แอม
เออ วันนี้เราจะมาทำของสุดพิเศษสำหรับเรา รู้ไหมว่ามันคืออะไร
ไม่รู้เพราะเธอไม่บอก
ทำไม ไม่ฉันไม่บอกล่ะ
ใช่
แล้วเราก็มาดูกับผู้ชมกันเลยนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อะไร
ที่ทำไฟไหม
อันนี้คือที่ทำสายไหมนะทุกคนเห็นไหม ส่วนอันนี้เป็นตัวน้ำตาล เธอได้แล้ว นี่ อันนี้มีสีเหลือง สีดำ สีเขียว สีแดง สีฟ้า สีส้ม เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวเครื่องกันก่อนนะทุกคน
นี่มีไม้ให้ทำด้วย
ขอบคุณ ถือช้อนเอาไว้นะ
นี่ช้อน
เราสั่งเป็นสีฟ้ามานะทุกคน
โอ้สวยที่เธอฉันเคยเห็นเขาทำในทีวีแล้วด้วย
นี่ โอ้เขามีไม้มาให้ แล้วก็มีวิธีใช้ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน มีตัวเครื่องถามว่าใช้เป็นหรือยังยังจ้ะทุกคน อันนี้คือตัวใส่สายไหมนะทุกคน
ทำยังไงอ่ะ
ต่อ ต่อในขั้วแล้วมันจะหมุนอย่างนี้ อ่า ถือไว้ ถือไว้ อุปกรณ์เลย เดี๋ยวเราจะไปเอาปลั๊กไฟกันก่อนทุกคน แผนเราวันนี้นะจะจะเป็นหมีกับดอกไม้ อันดับแรกเราจะเอาดอกไม้ก่อน ดอกไม้เราจะเป็นสีแดงนะจ๊ะ หอมสดชื่น เหมือนยืนอยู่ในดงดอกไม้อันแน่ ไปค่ะลูกสาว โอ้ยร้อน อ๋อ มาแล้วค่ะ มาแล้ว <laughs> นอนเลย นี่ค่ะทุกคน ดอกไม้จากแดนลึกลับ แห่งสวงสวรรค์ เติมเติมแล้วเติมให้อีก โอเคค่ะทุกคนมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันเป็นจากดอกไม้กลายเป็นไม้กระทา ส่วนตัวเครื่องก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ รสชาติอร่อย เหมือนกินน้ำตาลในครัว แต่ว่าหอมสตรอเบอรี่ไม่ไม่เชิงสตรอเบอรี่ไม่มีกลิ่นกินดีกว่า ง่ายสุด และแล้วเราก็ได้เครื่องทำลูกอมมาแทนนะคะทุกคน มันเป็นน้ำตาลเกาะข้างขอบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ่ายคลิปเสร็จก็ต้องเก็บของล้างค่ะทุกคน น้ำตาลเต็มโต๊ะ มดมาเนี่ย อันนี้ตากไว้ก่อนให้ ให้แห้ง ปลั๊กไฟเก็บจ้า เดี๋ยวเอาโต๊ะไปล้างน้ำตาลก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ